คนกันด้วยนะครับ ผมก็ได้ไม่ย่อท้อนะ ผมก็ได้ มาต่อนะครับ จัดต่อนะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่า เปิดเพิ่มโอกาสแล้วเนี่ย มันจะได้ไหมนะครับ นะ เดี๋ยวเปิดตัวไปก่อน โอ้โห ได้เฟรุน โอเคเลย แล้วก็ออก8ดาว หน้าตู้ ใช่เลย ผมว่าใช่ มันถูกกำหนดมาแล้ว ไม่ใช่ เฮ้ย มันใช่แหละ ผมว่ามันใช่ ใช่แหละ ใช่ ใช่ ใช่เลย เกลือ ใช่เลย เกลือ เกลือจัด ได้เฟรุน5ตัวนะ น่าจะไปซิงค์เมลนะครับ เพราะว่า ผมก็ยังมีโอกาสได้ อีกนะครับ อีก 2,600 นะครับ โอ้โห แต่ ผมเปิดรูบี้ไปเยอะมาก ไม่ออกเลยอ่ะ มันใช่หรอ ผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะ กลิ่นมันเริ่มตุ่ๆนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปซิงค์เมลสักครู่ครับ ครับ ผมก็ได้ไปรีดีอีกแล้วนะครับ ก็ผมได้ไปเก็บอีก 400 เพชรนะ มาดูกันนะ เปิดตัวล้างตัวไปก่อนนะครับ โอ้โห โอ้ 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 มาดูกัน ผมรีมาเปิดไป 400 เนี่ย ผมยังไม่เคยได้เกียร์เลยมั้งเนี่ย ไอเกียร์8ดาว ไออะไรอะ คาถาของฟรีเลนอะ เนี่ย ดูดิ ผมรีมา 10-20 ID นี่คือผมไม่ได้เลยนะครับ 400 แรกเนี่ย คือผมรีมาเป็น 10 อยู่นะ มันไม่หอกเลย นี่ก็รีทิ้งนะครับ ID นี้นะไม่ผ่านนะครับ ก็ เรียบร้อยรีทิ้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ตัดไปที่ ID ต่อไปกันเลยละกันนะครับ ครับผมก็ได้ไปเก็บเพชรมาต่อนะครับ มาดิ 1,000 เพชรอะ มาดิ โอ้โห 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 เฮ้ย เจมส์ สลาน 5 ดาวล้วน เฮ้ย สลาน ทำอะไร เฮ้ย โอ้โห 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 GM บอกว่ากินนิ่ม อย่างนี้กินนิ่มเลย 1,000 เพชรกินนิ่ม โอ้โห โอ้โห ผมเริ่มรวน ช็อตนี้ระบบเริ่มรวน ช็อตนี้ผมระบบเริ่มรวนแล้ว <laughs> เฮ้ย แล้วออกชิ้นนี้ คือไอดีใหม่ๆอ่ะผมแนะนำว่าให้รีให้ได้คาถาฟรีเลนนะครับ โอ้โห โอ้โห1,000 เพชรหายไปกับตาทุกคน หรือว่าผมต้องรีอีกรีแล้วรีอีกรีต่อ โอ้โห ยับจริงทุกคนอันนี้ผมเปิดมาเท่าไหร่แล้วอะ โอ้โหผมไม่ได้รับอันนี้ด้วย เนี่ยผมเปิดไป7รอบไปนะครึ่งทางแล้วนะ ไม่ออกคาถาเลยอะ ผมว่าตู้กาชาบั๊กปะ ผมว่าคนอื่นนี่ก็ออกเอาออกเอานะทำไมผมไม่ออก แปลก นี่ปกติไอดีรีมันจะออกง่ายนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดตั๋วทั้งหน่อยแล้วเนาะ โอ้โห น่าเกลียดมาก เดี๋ยวผมต้องรีเรื่อยๆเลยค่ะอย่างเงี้ย โอ้โห ยังไงได้ฟรีเล่นมาอีก คือคู่ฟรีเล่นนี้ออกง่ายอยู่นะตัวละครดูดิตัวละครออกอย่างง่าย เกียร์ออกอย่างยาก มันใช่หรอ ไงทุกคนดู ได้1ชิ้น มันต่างกับตู้อันนั้นตรงไหนอ่ะ ไอ้ตู้ไม่เพิ่มโอกาสใช่ไหมผมได้นาฬิกา ไอ้ตู้เพิ่มโอกาส ผมได้ไอ้นี่ ค่าเท่ากันเลย เผลอๆไอ้ตู้ไม่เพิ่มโอกาสจะดีกว่าด้วยเพราะว่าได้เกียร์ลีโอนาร์ดอื่นๆมาด้วยนะ แต่นี่คือได้ชิ้นเดียวอ่ะ โอ้โห หัวจะปวด โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมไปเก็บบี้อีกไอดีหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วผมก็ได้ไปฟาร์มเพชรมาต่อนะครับโอ้โห ฟาร์มจนท้อ ถามจริงๆเหอะในตู้มันมีเกียร์ไอ้นั้นไหม <laughs> หรือว่าผมเปิดแต่นี่ขนาดผมเปิดตู้เพิ่มโอกาสอย่างเดียวแล้วนะครับเนี่ยทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะ ผมเปิดรัวๆแล้วกัน เนี่ยทุกคนก็ดูเอาแล้วกันเนี่ยมันออกที่ไหนอ่ะ มันออกที่ไหนก่อนเนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ ทุกคนดูตู้มันมีปะเนี่ย แล้วผมกดผิดอีก เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่ามันการันตีไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ รีเยอะมากแต่ไม่ออกเลยโหเหลืออีกแค่ 1,200 แล้วดูสภาพนะ ได้7ดาวชิ้นเดียว <laughs> เปิดไป 1,800 สภาพอ่ะ เดี๋ยวก็ได้ไอ้อันนี้อีกเนาะเดี๋ยวล็อกอินเดี๋ยวค่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวตัดไปที่อีก ID หนึ่งเลยละกันนะครับอีก ID หนึ่งน่าจะใกล้ถึงการันตีแล้วนะ โคตรจะท้อ คือใครมีสูตรอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้นะเผื่อผมจะได้ไปลองนะผมลองทั้งเปลี่ยนภาษาทั้งลองยกเลิกแล้วก็ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวใครมีสูตรอื่นอีกก็ลองบอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะได้ลองทำดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ตามไป ID นึงเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ไปเก็บเพชรมาเพิ่มนะครับใกล้จะถึงการันตีแล้วนะ ID เนี่ย ขอออกสักชิ้นเถอะ โอ้โห คือถ้ามันไม่ออกมันก็ไม่ออกจริงๆอะนะครับดูเอาแล้วกันนะ ไอดีนี้จะได้ ผมผลิตยังเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูก่อนแล้วกันว่าผมผลิตยัง สายพลัง ผลิตแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ น่าจะได้เปิดกล่องการันตีเกียร์นะครับ ขาย70เพชรก็เดี๋ยวไปอัพเวลก็ได้แล้วนะครับ10เวลเอง เวลจูเวลเอส71ก็ได้แล้วนะครับ โอ้เป็นท้อนะเกียร์ออกยากมากจริงๆนะครับใช้คำว่า มาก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 นะครับเพราะว่าผมรีไปเยอะมากแล้วก็ ไม่ได้เลยอันนี้น่าจะเป็นหมื่นแล้วนะครับปืนหมื่นบี้อ่ะ ตั้งแต่คลิปรีไอดีแรกๆนะครับ คือ ที่ผมเปิดเกียร์เนี่ยมันจะการันตีไป3 ID แล้วเนี่ย 3-4 ID แล้วนะ ก็ลองคำนวณดู 3,000 คูณ 4 ก็ 12,000 นะครับ ผมเปิดไปอ่ะ ได้แค่ชิ้นเดียวนะคือ ID แรกสุดอ่ะ ได้แค่ชิ้นเดียว 12,000 อ่ะ น่าจะ 12,000 ถ้าไม่ก็ 15,000 แล้วนะตอนเนี้ย ถ้ารวมๆน่าจะ 15,000 แล้วนะ 15,000 บี้นะครับที่ผมรีมาแบบ ตั้งแต่ โคลาโบแรกๆอันนี้นะครับน่าจะรวมๆน่าจะถึงอยู่นะ 15,000 ผมว่า 15,000 ก็ใครที่จะเปิด กาชานี้ก็คิดดูดีๆแล้วกันนะครับว่ามัน rate drop ขนาดนี้คุณจะวัดใจหรือเปล่านะ ก็สู้ๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลัง ทำแบบผมนะ ก็ขอให้ไม่เกลือแบบผมนะผมนี่คือโคตรเกลือนะครับ ดูดิ เปิดจะถึงการันตีอยู่แล้ว ได้หน้าตู้ชิ้นเดียวให้2ชิ้น มีแค่เนี้ยไม่ได้8ดาวเลย8ดาวมันหายไปไหนก็ไม่รู้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวมาดูวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะไม่ก็4 ทุ่มคืนนี้นะครับว่า มันจะเป็นยังไง จะเหลืองหรือเปล่า โอเคครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ความเกลือของผมหน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ